แม่เพชรพามาชมหอไตรหนองขุหลุค่ะ ซึ่งเป็นปูชนียสถานแหล่งโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดของไทยค่ะ หอไตรหนองขุหลุอำเภอตระการพืชผล ซึ่งตอนนี้มีการตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบให้สวยงาม มีบรรยากาศร่มรื่นด้วยต้นไม้ยืนต้น แล้วก็ไม้ประดับนานาชนิดค่ะ บริเวณถนนด้านหน้า เขาจะจัดเป็นถนนคนเดินค่ะ ทางเข้าชมหอไตร จะมีการตกแต่งซุ้มไฟ เวลากลางคืนจะสวยงามมากค่ะ ก่อนที่จะลงสะพานไม้เพื่อไปชมหอไตรใกล้ๆ จะมีคุใหญ่ตั้งเป็นสัญลักษณ์อยู่ค่ะ หนองขุหลุ คำว่าขุมาจากคำว่าคุในภาษาอีสานค่ะ หมายถึงถังสำหรับตักน้ำหรือใส่ของค่ะ และคำว่าหลุ เป็นภาษาอีสาน หมายถึงทะลุค่ะ คำว่าขุหลุ มีตำนานเรื่องเล่า เดี๋ยวแม่เพชรจะเอามาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปค่ะ เราเดินไปชมหอไตรใกล้ๆกันค่ะ สะพานค่อนข้างชำรุด เพราะตากแดดตากฝนมาเป็นระยะเวลายาวนาน ต้องค่อยๆเดินค่ะ เดิมทีจะไม่มีสะพานเชื่อมติดต่อ เมื่อก่อนพระต้องพายเรือเข้าไปค่ะ ในปีพ.ศ. 2517 ได้เกิดฟ้าผ่าเสาต้นแรกทางทิศตะวันตกสุด ทางวัดก็เลยได้ทำการเปลี่ยนเสาใหม่ในปีนั้นเลยค่ะ และในปีพ.ศ. 2519 ได้สร้างสะพานไม้เพื่อเข้าชมหอไตรค่ะ ต่อมาสะพานไม้ที่เชื่อมหอไตรได้ชำรุดทรุดโทรมมาก ทางราชการและชาวบ้านจึงได้สร้างใหม่ในปีพ.ศ. 2544 ค่ะ จนสามารถเดินเข้าชมหอไตรกลางน้ำได้อย่างสะดวกกว่าเดิมค่ะ สาเหตุที่ในสมัยโบราณสร้างหอไตรอยู่กลางน้ำก็เพื่อป้องกันปลวกมดแล้วก็แมลงขึ้นไปทำลายหนังสือผูกค่ะ หนังสือผูกก็คือใบลานที่จารด้วยอักษรธรรมอีสานหรือไทยน้อย และก็ร้อยด้วยด้ายค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ อาศัยความชื้นจากไอระเหยของน้ำรอบๆ เพื่อป้องกันอุณหภูมิภายในห้องเก็บหนังสือผูกค่ะ ซึ่งส่วนมากจารด้วยใบลานไม่ให้เปราะแล้วก็แตกได้ง่ายค่ะ นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาจังหวัดอุบลราชธานี อย่าลืมแวะชมหอไตรหนองขุหลุอำเภอตระการพืชผลนะคะ